สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคย ทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับ ก่อนอื่นต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะเป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป นะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ อ่า เป็นไงบ้างหวยลาวนะครับอ่าสูตรของเราก็ปังๆ เช่นเดิมนะ เช่นเดิมนะครับใครติดตามก็รอชมในคลิปต่อไปสำหรับหวยลาวนะครับออกหนึ่งหกเก้าข้างล่างออกห้าหนึ่งนะครับ ก็สูตรมาทั้งบนทั้งล่าง ครบเลยนะครับแต่ว่าจับคู่ให้ไม่หมดเนาะ ก็จับคู่ได้แค่หกเก้านะครับสามตัวก็มา แต่ว่าไม่ได้จับให้เนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับหวยลาวนะครับ วันสองวัน เดี๋ยวลงให้นะครับวันนี้มา พูดคุยกันในสูตรสิบหน่วยบนกันก่อนแล้วกันนะครับ ตามหวยรัฐบาล ไทยกันต่อนะครับ สูตรสิบหน่วยบนนะ สิบหน่วยบน ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรนะ จะใช้ห้าสูตรนะครับสำหรับงวดนี้เนาะ สูตรที่เดินยาวๆเดิน ต่อนะครับ ตามกันต่อสูตรที่เดินต่อเนาะสี่สิบงวด นะครับ สามตัว มาหนึ่งหรือสองตัวบางทีก็มา อาจจะมา มาสองตัวสามตัวได้นะครับมีโอกาสมาได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ที่ผ่านมาเข้ามากัน ทุกงวดนะ อันนี้ก็สามสิบแปดงวดอันนี้สามสิบงวดนะครับอันนี้ยี่สิบแปดงวดอันนี้ยี่สิบสามงวดนะ อ่า <coughs> ช่วงนี้คอแห้งเนาะ อากาศเปลี่ยนฝนตกด้วยนะครับ อ่า ก็ สูตรแรกได้เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับวิธีการคำนวณก็ดูตามขีดเลยเนาะ บวกเล็บบวกคงที่นะ อันนี้บวกเก้าคงที่ แล้วก็สูตรที่สองนี้บวกห้าคงที่นะครับ สูตรนี้ได้บวกสี่คงที่นะสูตรนี้ได้บวกสามคงที่ สูตรนี้ก็บวกสามคงที่นะ ทั้งหมดทั้งมวลจับชุด นะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่ นะครับสิบสี่ชุดตรงๆนะครับศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะครับ วันที่สองพฤษภาคม จะมีสองตัวบนให้เห็นไหมใน ชุดที่จับไว้ให้นะ ที่แต้มสีนี้ก็คือเด่นๆที่ ชนนะครับในคลิป ที่ผ่านๆมาเนาะคลิปที่แล้ว แต่ว่า จับชุดมันมี ชุดสามตัวบนมันมี เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า อยู่เนาะแล้วก็มีแปดเจ็ด ชุดที่น่าสนใจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ชุดที่ไม่ได้แต้มสีก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับที่ผ่านมาเขามานะครับที่ผ่านมาเขา ชุดสูตรยังไม่พลาดนะครับ แต่ว่างวดนี้จะพลาดหรือไม่หรือจะเดินต่อ ก็รอชมกันนะครับสำหรับ ตัวที่ชอบสุดๆนะครับชนกับสูตร หลายๆสูตรของเราก็จะเป็นนี่แหละ แปดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะครับ อ่า ใครจะตามเจ็ดก็มีอยู่สี่สูตรเออสี่ชุด นะ แต่เลขสี่นี่ นานแล้วนะครับ นานแล้วที่ไม่มานะ อ่าแต่ไม่แน่งวดนี้อาจจะมาก็ได้เนาะ แต่แต่ที่ผ่านมาเขามายากมากนะครับสำหรับเลขสี่บนนะ อ่า ช่วงนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับสองตัวบนนะครับสิบหน่วยบนจับชุด นะครับ อขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ